ลีน่าจัง ลั่นปากกลางรายการ ที่สองนางเอกซุปตาร์ได้ดี เพราะโดนฉันด่า คืนดีกันแล้ว มาออกรายการเม้าท์มอย อัปเดตชีวิตกันตามประสาแม่ลูก สำหรับลีน่าจังกับแพรรี่ ไพรวัลย์ ในรายการบางช่วงบางตอน ลีน่าจังได้ออกมาลั่นปากว่าที่สองซุปตาร์ ชมพู่อารยา เบลล่าราณี ดังได้ทุกวันนี้เพราะโดนด่า ล่าสุด สิบห้า มีนาคม ลีน่าจังได้ออกมารายการแย่งซีนของแพรรี่ ไพรวัลย์ โดยเธอได้เผยว่าที่ชมพู่อารยาได้ผัวรวยหมื่นล้าน มีลูกแฝด เพราะอะไร เพราะฉันด่านางฝรั่งปลาร้า นางไปเดินพรมแดงที่เมืองคานส์ แล้วฉันด่านางฝรั่งปลาร้า แล้วนางก็นางเอกนางเอก นางไม่โกรธฉัน ไม่เหมือนแก ชี้ไปที่แพรรี่ เบลล่าเหมือนกัน นางก็ฉลาด นางเอกนางเอก หนังนางได้ห้าร้อยล้าน เพราะฉัน พี่หน่อง อรุโณชา เอาตั๋วหนังมาให้ฉัน เอาของขวัญมาให้ฉัน เบลล่าเขานางเอกเขาไม่เหมือนหล่อน ชี้ไปที่แพรรี่ เขาก็บอกว่าแม่ขาเดี๋ยวส่งตั๋วไปให้นะคะ รักนะคะ ไม่เหมือนมึงด่ากู ชี้ไปที่แพรรี่อีกครั้ง